สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน สองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักกิจกรรมทางการเมืองในจังหวัดสกลนครรวมห้าคนเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกของสภ.เมืองสกลนครรวมสามคดีจากกิจกรรมคาร์ม็อบสามครั้งในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งพันตำรวจโทบัญชาโสชารีสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองสกลนครเป็นผู้กล่าวหาโดยมีนักกิจกรรมจำนวนหนึ่งเดินทางมามอบดอกไม้แล้วก็ให้กำลังใจ เอ็มภูเบศเห็นหลอดอดีตผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่ นิตยาคงชุ่มชื่นอดีตผู้สมัครสสพรรคเสรีรวมไทยชยุทธหรือว่าสายันอภิภูชนะชัยอดีตดีเจเสื้อแดงวัยเจ็ดสิบปีและอ้อชลิดาอภิบาลภูธรลูกสาวของชยุทธและก็เป็นเจ้าของเพจอีอ้อปากจัดเข้าพบกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสกลนครพร้อมวันนัทโคสาสุขนะครับอดีตผู้สมัครสสพรรคอนาคตใหม่ซึ่งถูกออกหมายเรียกอีกรายเข้าพบพนักงานสอบสวนพร้อมขจรศักดิ์เบญชัย ทนายความอิสระก่อนทั้งหมดแยกย้ายเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในแต่ละคดี ภูเบศและพินโยถูกกล่าวหาเข้าร่วมคดีคาร์ม็อบสกลนครครั้งที่สามเมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่เพื่อแสดงจุดยืนในการขับไล่พลเอกประยุทธ์และคณะอันเป็นการฝ่าฝืนประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ฉุกเฉินและก็ประกาศคำสั่งจังหวัดสกลนครอีกทั้งยังใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตและก็ใช้เครื่องแตรรถยาวหรือว่าซ้ำเกินควรโดยไม่มีเหตุจำเป็นชยุทธและนิตยาถูกกล่าวหาในสองคดีก็คือว่าคาร์ม็อบสกลนครครั้งที่สี่และครั้งที่ห้าเมื่อวันที่เจ็ดและสิบห้าสิงหาคมหกสี่ส่วนชลิดาถูกกล่าวหาเข้าร่วมคาร์ม็อบสกลนครครั้งที่สี่เพียงคดีเดียว นักกิจกรรมทั้งห้าถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันชุมนุมที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่โรคใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตและใช้สัญญาณแตรรถในลักษณะอาจก่อให้เกิดความรำคาญแก่ผู้อื่นโดยไม่มีเหตุจำเป็น ทั้งหมดให้การปฏิเสธและ จะให้การเพิ่มเติมเป็นเอกสารบางคนให้การตอบพนักงานสอบสวนที่ถามว่ามีสาเหตุโกรธเคืองกับผู้ใดในคดีหรือไม่ว่าพวกตนไม่พอใจในการบริหารประเทศที่ล้มเหลวของนายกที่ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในคดีคาร์ม็อบวันที่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นอกจากชยุทธและนิตยาแล้วพนักงานสอบสวนยังได้ออกหมายเรียกมะยม อีกรายหนึ่งโดยในวันดังกล่าวนั้นทนายขจรศักดิ์ได้ส่งหนังสือขอเลื่อนการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาของมะยมโดยชี้แจงเหตุว่ามะยมทำงานอยู่ในต่างประเทศแล้วในขณะที่ทราบว่าพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกจึงไม่สะดวกเดินทางรับทราบข้อกล่าวหาในเวลาอันใกล้นี้ กิจกรรมคาร์ม็อบสกลนครสามครั้งที่นักกิจกรรมทั้งห้าถูกดำเนินคดีมีลักษณะเช่นเดียวกับคาร์ม็อบที่จัดในจังหวัดอื่นซึ่ง ผู้ที่เข้าร่วมจะอยู่บนรถของตนเองหากมีการเปิดเวทีปราศัยหรือว่ารถเคลื่อนขบวนไปถึงจุดหมายก็เป็นการจัดในพื้นที่เปิดโล่งอากาศถ่ายเทสะดวกนะครับซึ่งคนเหล่านี้ก็บอกว่านี่แหละนะครับไม่ผิดกฎหมายหรือว่าไม่เป็นการฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะครับก็เลยให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหากันไปรอดูนะครับ รอดูว่าคนกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็ จะถูกดำเนินคดีเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นนำส่งอัยการอัยการจะมีการส่งฟ้องหรือไม่ก็ติดตามกันต่อไปครับ